วิธีการทำให้คนมีอีโก้หลงรักคุณมากขึ้น คนมีอีโก้เท่ากับผู้ป่วย เกี่ยวกับการปกป้องตนเองครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าวันนี้คนมีอีโก้มันพยายามเอาชนะคุณนะมันบอกว่าคุณผิดมันบอกว่าคุณไม่ดีมันบอกว่าคุณแย่ต่างๆแสดงว่าในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้คุณมีพฤติกรรมบางอย่างที่ไปชี้ว่าเขาเป็นคนผิดในเรื่องอะไรบางอย่างเช่นและที่คุณล่ะฉันบอกแล้วฉันเตือนแล้วฉันว่าแล้วคุณทำไมไม่เคยฟังฉันเลยมันต้องมีคำอะไรบางอย่างที่ออกจากปากคุณครับคนกลุ่มนี้ไม่อยากให้ใครมาชี้ว่าตัวเองผิดหรือว่าบอกว่าตัวเองเป็นคนโง่ตัวเองเป็นคนไม่ดีมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะแต่คนกลุ่มนี้ไม่ยอมรับความจริงครับสิ่งที่คนมีอีโก้เกลียดที่สุดคือข้อเท็จจริง ถ้าคุณอยากให้คนมีอีโก้ รักคุณคุณต้องมีศิลปะในการพูด คนมีอีโก้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนเลวหรือคนไม่ดีคนมีอีโก้เกิดจากหนึ่งครับการถูกเลี้ยงดูในครอบครัวตั้งแต่วัยเด็กเช่นพ่อแม่มักเอาเขาไปเปรียบเทียบกับพี่หรือมักเอาเขาไปเปรียบเทียบกับน้องซึ่งถูกเลี้ยงดูมาจากครอบครัวที่มีการเปรียบเทียบหรือการแข่งขันสองอาจมีการฝังใจมาจากอะไรครับห้องเรียนที่มีการวัดเกรดที่1ที่2ที่3ที่4เห็นไหมเธอโง่อีกคนหนึ่งเนี่ยดีกว่านายวิชัยนะนายสำอางนะเนี่ยเขาฉลาดกว่าเธอนะคือเขาถูกเปรียบเทียบคราวนี้พอคุณเป็นอีกคนหนึ่งในโลกใบนี้ที่ไปชี้ว่าเขาเป็นคนผิดมันเลยตั้งการ์ดแล้วต่อสู้กับคุณ ซึ่งเวลาคุณพยายามพูดแบบตรงๆคนมีอีโก้ไม่มีทางได้ใจคนมีอีโก้ครับ มันจะพยายามเอาชนะคุณจนตายครับ สองครับถ้าต้องมีศิลปะในการพูดแล้วเราจะพูดอะไร ให้คนมีอีโก้หลงรักครับสิ่งที่คนมีอีโก้อยากได้ยินครับคืออะไรครับคือสิ่งที่เขาเนี่ยภูมิใจคนมีอีโก้อยากให้คุณพูดถึงเรื่องอะไรครับ เรื่องที่เขามีความภาคภูมิใจคุณต้องถามนำก่อนว่า ในชีวิตของคุณเนี่ยคุณภาคภูมิใจอะไรบ้างเขาจะบอกว่า1 2 3 4ถ้าคุณต้องการตำหนิคนมีอีโก้จริงๆให้พูดถึงสิ่งที่เขาภูมิใจก่อน เอ้ยอันเนี้ย ดีจังเลยนะไอสิ่งที่คุณภูมิใจเนี่ยฉันก็รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ฉันศรัทธาในตัวของคุณมากเลยนะแล้วก็มีหลายๆเรื่องที่ฉันชอบมากเลยแต่มีเรื่องนิดเดียวที่อยากให้คุณช่วยปรับ ให้พูดแบบนี้ ให้ขึ้นต้นด้วยสิ่งที่เขาอยากฟังครับแล้วยัดไส้ด้วยสิ่งที่คุณต้องการให้เขาปรับเขาจะเปิดใจรับฟังแต่ถ้าขึ้นต้นด้วยสิ่งที่เขาผิดคนมีโก้ปิดใจตั้งแต่ประโยคแรกที่คุณอ้าปาก เขาจะปิดใจตั้งแต่ประโยคแรกที่คุณอ้าปากเพราะคนมีโก้ไม่ชอบความจริงสิ่งที่ทำให้คนมีอีโก้ใจละลายครับคนมีอีโก้ไม่ได้เลือกคบคนจากความเก่งความหล่อความสวยความรวยความดีความดังนะคนมีอีโก้ไม่ได้แคร์เรื่องนี้ คนมีอีโก้แคร์อย่างเดียวว่า คุณเป็นพวกเดียวกันกับเขาหรือเปล่าคุณเข้าข้างเขาหรือเปล่า คุณให้การยอมรับนับถือเขาหรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะทั้งชีวิตไม่มีใครให้การยอมรับเขาครับแม่ก็เปรียบเทียบเขาตลอดเวลาครูในโรงเรียนก็เปรียบเทียบเขาตลอดเวลานะครับเวลาอยู่ในสังคมก็มักจะมีคนบอกว่าเขาเป็นคนผิดตลอดเวลาเพราะงั้นเขากำลังแสวงหาพื้นที่ที่ได้รับการยอมรับ หลายครั้งนะครับในบางครอบครัวเนี่ยที่สามีออกไปมีมือที่3เพราะไม่ได้รับการยอมรับจากคนในบ้าน คนมีอีโก้จะใจละลายเมื่ออยู่ใกล้คุณ ก็ต่อเมื่อคุณคือกระจกสะท้อนคุณค่าครับแค่อะไรบ้างครับคุณแซงใช้ประโยคเล็กๆลักษณะนี้ครับว่าเนี่ยตั้งแต่ฉันได้อยู่ใกล้คุณเนี่ยฉันรู้สึกว่าเป็นคนใจเย็นมาก ให้เราบอกว่าเขาคือตัวอย่างด้านดีครับที่ส่งผลให้เรามีคุณค่าอะไรบางอย่างครับเห็นไหมเราทำตัวเป็นกระจกสะท้อนบอกว่าไอ้ที่ฉันได้ดิบได้ดีหรือว่าที่ฉันมีพฤติกรรมดีๆเนี่ยเกิดจากคุณนะเพราะครับเพราะสมองของคนมีอีโก้ต้องการการยอมรับเวลาคุณพูดแบบนี้มันไม่ใช่การบอกหรือการชมเขาตรงๆแต่มันคือการชมเขาในลักษณะอ้อมๆที่เขาตามคุณไม่ทัน เทคนิคที่ทำให้คนมีอีโก้หลงรักคุณมากขึ้นเนี่ยมันจะมี17วิธีครับทำให้คนมีอีโก้เสียดายคุณใครอยากได้แชร์1ครั้งครับแล้วพิมพ์รหัสว่าอีโก้เสียดายครับคนมีอีโก้ ถ้าคุณเข้าไม่ถูกทาง มันเอาชนะคุณตายนะครับแล้วมันจะมองว่าคุณเป็นคนผิดตลอดเวลาแล้วในความสัมพันธ์คุณจะต้องเป็นตัวเล็กตัวน้อยยอมเขาทุกอย่างทุกเรื่องครับเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่ 3 ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่ 3 อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ